สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำว่านมงคลยอดนิยม มีคุณด้านเมตตามหานิยม เรียกโชคลาภ เสริมสิริมงคล มาให้กับผู้ปลูก นั่นก็คือ ว่านมหาลาภ หรือว่านกวักนางพญาหงสาวดี นำมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ว่านมหาลาภ ว่านมหาลาภ หรือว่านกวักนางพญาหงสาวดี เป็นหนึ่งในว่านมงคลยอดนิยม เป็นต้นไม้มงคล เพราะมีคุณด้านเมตตามหานิยม อีกทั้งมีดอกสีสันสวยงาม ทั้งใบและลำต้นมีความโดดเด่นสวยงาม จึงนิยมปลูกเป็นไม้ประดับต้นและประดับดอก ปลูกเป็นว่านสะสมไว้บริเวณบ้านและร้านค้า ว่านมหาลาภนั้นนะคะ มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศเปรูและเอกวาดอร์ และว่านมหาลาภที่เห็นกันอยู่ในประเทศไทยนั้น ถือเป็นพืชที่นำเข้ามานั่นเองค่ะ ลักษณะทางพฤกษาศาสตร์ ว่านมหาลาภ ทั้งต้นใบและก้าน จะเหมือนว่านมหาโชคเกือบทุกอย่างเลยค่ะ ว่านมหาลาภนั้นนะคะ มีลำต้นเป็นหัวใต้ดิน หัวจะเหมือนหอมหัวใหญ่ แต่มีขนาดเล็กกว่า รูปร่างของหัวมีลักษณะทรงกลมแป้น ส่วนรากจะออกเป็นฝอย มีสีขาว รูปร่างทรงกลม เรียวเล็ก บริเวณปลายจะมีลักษณะเป็นปลายแหลม และมีแขนง โดยรากแทงออกจากฐานหัวค่ะ ใบนะคะ ใบของว่านมหาลาภ เป็นพืชที่มีใบอยู่เหนือหัวหรือลำต้นหรือเรียกว่าลำต้นเทียม มีความสูงประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซนติเมตร ประกอบด้วยก้านใบ จะแทงออกมาจากบริเวณส่วนหัว แยกเป็นก้านใบเดี่ยวๆ ซึ่งมีลักษณะเป็นรูปพาย หรือใบหอก แต่ค่อนข้างสั้นและป้อม ปลายใบโค้งมนแหลม โคนใบค่อยๆสอบเข้าหาก้านใบ พื้นใบเรียบสีเขียว อ่อนวาวดอกของว่านมหาลาภนั้นนะคะ ก้านดอกพุ่งตรงขึ้นมาจากกลางลำต้น สูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรเลยค่ะ ออกดอกเป็นกลุ่ม ดอกจะมีสีส้มแสดปนเหลือง กลีบดอกค่อนข้างเล็กและยาว ปลายกลีบมน เกสรยาวลงสู่พื้นดิน ส่วนปลายเกสรงอนขึ้นเล็กน้อย ช่อหนึ่งหนึ่งมีดอกประมาณ สามถึงเจ็ด ดอก ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของแต่ละต้นนะคะ ความแตกต่างระหว่างว่านมหาลาภและว่านมหาโชค ว่านมหาลาภนั้นนะคะจะมีลักษณะต้นและใบเหมือนว่านมหาโชคมากๆ ถ้าไม่สังเกตดีๆ มักจะเข้าใจว่าเป็นว่านชนิดเดียวกันได้ค่ะ จุดตายที่จะแยกแยะได้นะคะคือว่านมหาโชคนั้น ใบจะมีสีเขียวเข้มเป็นมัน ก้านใบแข็งกว่า และมีดอกเป็นสีขาว ส่วนว่านมหาลาภนั้น ใบจะสั้นกว่า กลมกว่าเล็กน้อย และออกดอกเป็นสีแสดปนเหลืองค่ะ ความเชื่อเกี่ยวกับว่านมหาลาภ คนไทยสมัยโบราณเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกต้นว่านมหาลาภไว้ในบริเวณบ้านเรือน หรือกิจการร้านค้านั้นนะคะ หากปลูกเลี้ยงดี จะชักนำให้เกิดลาภผลทวีคูณขึ้นหลายประการ เกิดความเป็นสิริมงคล เสริมดวงเรื่องของโชคลาภเงินทองให้กับผู้ปลูก ดังนั้นในสมัยก่อนนะคะ จึงนิยมปลูกต้นว่านมหาลาภในพื้นที่ที่อยู่อาศัย นอกจากนั้นนะคะ ว่านมหาลาภยังมีคุณประโยชน์ด้านเมตตามหานิยม อีกทั้งถือเป็นต้นไม้เสี่ยงทาย หากว่านเจริญงอกงามดี ออกดอกดี ผู้ปลูกมักจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงทาย หรือเสี่ยงโชคอยู่เสมอ แต่ในทางกลับกันนะคะ หากต้นว่านเหี่ยว อับเฉาไม่ออกดอก ถือเป็นลางบอกเหตุว่าจะอับโชคหรือจะเสียทรัพย์นั่นเองค่ะซึ่งว่านมหาลาภนั้นนะคะ ส่วนใหญ่มักปลูกคู่กับว่านมหาโชค โดยเฉพาะถ้าบ้านหลังใดมีว่านมหาโชค ว่านมหาลาภ และว่านมหาบัว ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะครบกลุ่มไตรภาคี คือมีโชค มีลาภไม่ขาดสาย มีสิริมงคลและความสุข กิจการ การค้าการขาย หรือการทำธุรกิจต่างๆ จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เคล็ดลับในการปลูกว่าน การปลูกว่านมหาลาภนั้นนะคะ ถ้าจะให้ขลังควรปลูกในวันศุกร์ข้างขึ้นจะดีที่สุด และเวลาปลูกและรดน้ำนั้นนะคะ ให้เสกน้ำรดด้วยคาถา มหาลาโภโหตุภวันตุเม สามจบเสียก่อนจึงรดน้ำได้ค่ะ วิธีการปลูกว่านมหาลาภ ว่านมหาลาภสามารถปลูกได้ด้วยกันสองวิธีคือ การเพาะเมล็ดและการแยกหัวปลูกค่ะ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง การเพาะเมล็ดนะคะ ให้นำเมล็ดพันธุ์ของว่านมหาลาภมาในปริมาณที่ต้องการปลูก จากนั้นขุดหลุมให้มีความลึกประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร แล้วนำเมล็ดพันธุ์ใส่ลงในหลุม จากนั้นปิดหลุมให้สนิทค่ะ สอง การแยกหัวปลูกให้ผ่าหัวของว่านมหาลาภในแนวตั้งออกเป็นซีก ในแต่ละซีกจะต้องผ่าแล้วติดส่วนของรากมาด้วย จากนั้นนำไปปักลงในดินที่แปลงหรือกระถางที่ได้เตรียมไว้ และรดน้ำพอประมาณ ว่านมหาลาภนะคะจะเจริญงอกงามได้ดี ควรปลูกในดินร่วนปนทราย และผสมดินลูกรังสีแดงด้วยจะดีมากค่ะ และควรให้มีการระบายน้ำที่ดี เพราะหากน้ำขังจะทำให้หัวว่านเน่าได้ค่ะ หากปลูกในกระถางปากกว้างจะเหมาะมาก เพราะใบจะปกคลุมปากกระถางและดูสวยงาม อีกทั้งเป็นไม้ที่ไม่ชอบแดดจัดนัก จึงควรจัดให้ได้รับแสงปานกลาง รดน้ำเฉพาะตอนเช้าก็เพียงพอค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน เรียกได้ว่าว่านมหาลาภถือเป็นหนึ่งในว่านมงคลที่หลายๆท่านอยากจะมีสะสมไว้ในบ้านกันสักต้นใช่ไหมล่ะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดปลูกไว้ที่บ้านแล้ว หรือยังไม่ปลูก หรือชื่นชอบต้นไม้หรือว่านมงคลชนิดไหน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์หรือคำแนะนำด้านล่าง และแสดงความคิดเห็นกันมานะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปต่อไปแน่ๆ รีบกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ